อยากเปลี่ยนสำนักงานบัญชีเจ้าของกิจการต้องเตรียมตัวอย่างไร อันดับแรกค่ะ เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าการเปลี่ยนสำนักงานบัญชีเท่ากับการเปลี่ยนธุรกิจเราเลย ซึ่งการเปลี่ยนสำนักงานบัญชีอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการพัฒนาธุรกิจเลยก็ได้ เคยรู้สึกไหมคะว่าการทำงานกับสำนักงานบัญชีเดิมไม่ตอบโจทย์ความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไป การสื่อสารที่ไม่เข้าใจ หรือการบริการที่ไม่ได้มาตรฐาน การเปลี่ยนสำนักงานบัญชีอาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา สี่เหตุผลที่อาจจะทำให้คุณต้องพิจารณาการเปลี่ยนสำนักงานบัญชี เหตุผลแรกค่ะ ในเรื่องของบริการที่ไม่ครอบคลุม สำนักงานบัญชีขนาดเล็ก อาจจะมีพนักงานบัญชีจำนวนจำกัด ไม่สามารถให้บริการได้ครอบคลุม เช่น ให้คำปรึกษาในธุรกิจเชิงลึก หรือการวางแผนภาษีที่ยุ่งยาก รวมถึงการจัดการบัญชีที่ซับซ้อน อาจทำให้รู้สึกว่าไม่สะดวกใจและต้องการหาสำนักงานบัญชีใหม่ที่เหมาะสมกว่า ข้อที่สองค่ะ เป็นเรื่องของการสื่อสารที่ล่าช้า เมื่องานเข้ามาเยอะพนักงานอาจจะทำงานไม่ทัน ทำให้การตอบคำถามนั้นล่าช้าส่งผลต่อการตัดสินใจทางธุรกิจต้องการใช้ความรวดเร็ว ข้อสามค่ะ ค่าทำบัญชีที่ทำอยู่อาจจะถูกเกินไป เพราะอาจจะเป็นการจ้างนักบัญชีฟรีแลนซ์ที่ไม่ได้อยู่ในระบบ อาจจะทำให้การติดต่อการติดตามเรื่องของเอกสารเป็นไปได้อย่างล่าช้า หรือไม่อาจจะติดต่อไม่ได้เลย ข้อที่สี่ค่ะ ขาดคำปรึกษาที่เพียงพอ การบริการที่ดีควรให้คำปรึกษาเรื่องของการวางแผนธุรกิจ และการจัดการเรื่องของภาษี หากสำนักงานบัญชีเดิมไม่สามารถให้คำแนะนำได้อย่างเต็มที่ การพิจารณาที่ปรึกษาก็จะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ซึ่งการทำธุรกิจมีการทำบัญชีหลายขั้น คุณอาจจะแค่ทำบัญชี ยื่นภาษีตามหลักพื้นฐานของธุรกิจ หรือคุณจะเริ่มศึกษาเรื่องของบัญชีบริหาร เข้าใจเรื่องของ Finance และงบการเงิน เพื่อต่อยอดในการทำธุรกิจ มองหาการลงทุนใหม่ๆ และ อาร์ โอ ไอ ที่จะเกิดขึ้น และเมื่อคุณต้องการถึงระดับนี้ คุณต้องมีที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญบัญชีบริหาร และงบการเงินอีกด้วย การเปลี่ยนสำนักงานบัญชี หรือต้องการหาที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญ คุณอาจจะมองดูแล้วเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก แต่หากมีการวางแผนที่รอบคอบ และเลือกสำนักงานบัญชี มีที่ปรึกษาที่เหมาะสม ก็จะส่งผลให้ธุรกิจคุณเติบโตในระยะยาวได้ค่ะถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจ และไม่รู้จะไปทางไหนดี สามารถทักหาทีมงานได้ที่เพจ Way Solution หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ เก้า สี่ สอง สี่ หก ได้เลยค่ะ